ตลาดนัดโคกระบือทั้งพี่น้องทั้งอัน โคกเจริญอำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครเสาร์วันที่สิบ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง เสาร์มื้อนี้หลายคือเก่าควายพี่น้อง ควายหลาย มีทั้งแม่ทั้งงัวควายเลี้ยงควายเนื้อมีบัดพี่น้อง ขายแล้วไปแล้วนี่
ยังครับ
เท่าใดราคาเพิ่น
อ่าถ้าเวียด
สองหมื่นหนึ่งพันนี่บ่
แม่น
ราคาห้องบ่หรือราคาขาย
ราคาขาย
โอ้ขายเลยแม่นบ่นี่นี่พี่น้อง เพิ่นว่าสองหมื่นหนึ่งพันว่าซั่น แม่นลูกจักตัวเหรอ ลูกสามเนี่ยเนาะสองสามเนาะ สองหมื่นหนึ่งพันราคาห้องต่อรองได้มีเบอร์ติดต่อบ่ล่ะศูนย์ยัง
เบอร์ผมมีครับผม
เบอร์บ่มีเนาะ ถามหารถเนาะ ของคุณพ่อยังล่ะ ทางใดบ้านเฮา
พ่อรู้ลูกคือบุรัก
โอ้พี่บุญรัก เพิ่นว่าเศร้าเอ็ดเพิ่นว่าพี่น้องแม่ลูก มองขายราคาขายแต่ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์เด้อพี่น้องเด้อคู่ใหม่เนาะ
ไม่แล้วนี่บ่ได้บอกเอง คู่ใหม่แล้วนี่
คู่ใหม่เนาะ
เออเบิ่งแต่หน้าตาเบิ่งแต่
บ่แม่นคู่เก่า โอ้
คู่ใหม่
มีพอพันธุ์มันพอดีเด้เนาะ
เออลูกมันมีตระกูลเลยขายตามเนื้อผ้าเด้นี่พ่อ
มีตระกูล ขายตามเนื้อผ้าสายเลี้ยงเนาะ
ขายเลี้ยงครับผม
สายเลี้ยงสายเลี้ยงพี่น้อง มีตระกูลอยู่
คู่ใหม่แล้วนี่
เท่าใดราคาคู่มันนี่คู่นี่
ย่ำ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 
หลายปานใดราคา
หาคู่นี่
ฮะ
เราหา
โอ้สองหมื่นห้าพัน มันเป็นเงินควาย
ลูกมีตระกูลนี่ลูกบะเก้าเด้
ลูกเก้าตัวนี้ ตัวนั้นเด้ ลูกปินโต สองตัว
หัวหนูก็แบบ
เนาะหัวโหนก ราคา
โตมันมันจะได้ก็ได้ปีกว่าๆนึงละ
โอ้ควายปีที่
เออปีกว่าๆนึง
ราคาสองหมื่น
ห้า
สองหมื่นห้าราคาห้อง
ส่งห้าสิบโลเด้อ
ห้าสิบโลนี่ส่งให้ฟรีเนาะ
สิบโล
เอาผู้ใดสนใจอยากได้ควายเลี้ยง สองตัวนี่เศร้าหา
เออ
ราคายังต่อได้อีกบ่นี่
ต่อได้นิดหน่อยพอได้ต่อหลายได้ส่งห้าสิบโล
ต่อได้น้อย หลักร้อย หลักร้อยเนาะต่อได้
เออรักรักบ้าหลา
แต่ว่าส่งไปหาสิบโลเพิ่นว่า มาพี่น้องมา เบอร์ติดต่อเฮา ศูนย์หกห้า สามหนึ่งหกหกห้าศูนย์สาม
คนละคู่เด้ออย่าบอกคนละคู่มือไหนกับเขาว่าจะคู่เดียวกัน
เนาะ เนาะ คู่ไหมคู่ไหมพี่น้องคู่ไหมคู่ไหม
เออคู่ไม่เออคู่ไม่เนี่ยเบิ่งแต่เผาพันรถเบิ่งหน้าตา
มีตระกูลอยู่เพิ่นว่า มีตระกูลอยู่พอพันดีอยู่ เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อสายเลี้ยงครับผม
เยี่ยมใจเยี่ยม
สายเลี้ยงบุญชูฟาร์ม อันนี้แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวเทิก โอ้แม่บอกไงเลย
เนี่ยพระ
จักบาทแล้วแล้ว
ซ้ำมาน่ะ ซ้ำมาลูกซื้อให้
ซ้ำว่าว่าสัน
หามาใส่คู่อีกก็มาคุย
อืม
เอาลูกซื้อบ่เป็นแต่ว่าสิซื้อซ้ำนี้ กำไรห้าร้อย
จักบาทแล้วตัวปี
ข้าวหามองขาย
มองขายเลย
เออสามพัน
สองหมื่นห้าพัน ลูก ลูกจักตัวแล้วนี่ ไม่ได้ลูกจักตัวลูก
ลูกสอง
โอ้ลูกสองลูกสอง แม่มันสูงร้อยสี่บ่ฮอดบ่
บ่ฮอดกัน
บ่ฮอดก็เกือบฮอดเนาะ
ร้อยสาม
ร้อยสามเจ็ดสามแปดเกือบร้อยสี่พุ่นละพี่น้อง
เท่านึง
อืมเศร้าสามหรือเศร้าสี่แล้วบอกเมื่อกี้ แม่ลูก
ผมก็บ่เห็นจะเถื่อ
ผมผมไล่ใน YouTube มาส่อง YouTube
กันแม่สิบห้าลูกได้เจ็ดพันหมดแล้วเศร้า
เข้าไปใน YouTube พิมพ์เขาเข้าไปในวิมลเพื่อนคนทำเกษตรมันจะใน YouTube
เรามันบ่เคย
ชื่อหยังนะ
วิมลเพื่อนคนทำเกษตร นี่พี่น้อง ลูกตัวผู้
ขาตายไป
จ้าบาก็ตัวปีราคามันน่ะราคา ราคา
ราคาสองสองหมื่นห้าพัน
โอ้สองหมื่นห้าพันนึกว่ามันหาร้อยว่าแม่นเนาะ
ห้องห้องเก้า
โอ้ห้องไว้ซื้อบ่นี่
ห้องเก้าเจ็ด
ห้องเศร้าเจ็ด ขายครับ แม่นแล้วนะ ขายห้องไว้เศร้าเจ็ดขายเศร้าหา เลื่อนไปดูแล้ว นี่ดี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 
โอ้ตัวนี้เนาะ
ครับผม โอ้ราคาคุณว่าห้องไว้เศร้าเจ็ดขายเศร้าหา ราคาต่อรองในเบอร์ติดต่อครับเบอร์ศูนย์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
สี่เจ็ดศูนย์หนึ่ง
สี่เจ็ดศูนย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาเลยพี่น้อง ฮะมาพี่น้อง เบิ่งของพ่อเบนพี่น้อง มาพี่พี่น้อง ได้มาจากตัวมื้อนี่
ตัวเดียวครับตัวเดียว
โอ้คนได้ตัวเดียวเลยเห็นแขนเลยมื้อนี่
ขายแล้วเพื่อนเนี่ย
โอ้
แม่ท้องครับ
เป็นแม่ท้องเนาะ
กล้วย
ท้องแรกบ่
ท้องแรกครับกล้วยสาว
กล้วยแม่สาว
สี่สิบสามสี่สี่
ความสูงร้อยสี่สิบสามสี่สิบสี่ลูกยัง
ท้องตัวเขาเนี่ยเป็นลูกเพิ่ม
โอ้แม่เพิ่นเป็นเบิ้มลูกในท้องเลยบ่นี่
ผสมเพชรสยามเลย
เพชรสยาม นี่พี่น้องเป็นแม่สาว ราคาเปิดไว้หลายไปเลย
สามหมื่นเก้า
เพิ่นว่าสามหมื่นเก้าพัน
ได้หมดเมื่อ
ราคาต่อรองได้พร้อมส่งเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง เป็นเป็นควายทองท้องจักเดือนเลยฮะ
สี่เดือนขึ้น
โอ้สี่เดือนแล้วเนาะ
ประกันให้เลยท้อง
ประกันท้องราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้
เท่าไรก็ราคา
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพันนี่พี่น้องเพิ่นว่าท้องแล้วราคาต่อรองของพ่อบอกเบนเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนครับผม
ลูกไข่มุกขาว
ไข่มุกขาวเนาะ
โอ้แม่เป็นมูหลา
แม่ออกเป็นมูล่าเนาะ เป็นควายดอนพี่น้องตัวแม่เท่าใดราคาเพิ่น หมื่นสามพันห้าร้อย นี่พี่น้องราคาห้อง นี่โกกับฝรั่งใส่กันติ
เลยได้มา
ออกมาเป็นสองอย่าง
เป็นเขาก
เขากำ หาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเบอร์ติดต่อเบอร์
ำศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งสองสองหก
หนึ่งสองสองหกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามา เนาะเพิ่นว่าส่งร้อยโลเพิ่นเด้อพี่น้อง ราคาหมื่นสามพัน ราคาห้องต่อเอาพี่น้องต่อรองเบิ่งน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อฟังทาขึ้นพี่น้องห้อยเพิ่นก็มาให้ห่างเพิ่นก็มาหลายได้ห่างอยู่ มาทั้งอัน ห้อยเวียดก็มาพี่น้อง ทั้งพิษณุโลกทั้งอัน แพร่โอ้มาหลายพี่น้องมื้อนี้ได้ห่างเขาหลายคือเก่า รับบ่อันซื้อบ้านเด้อพี่น้องเด้อ หอยเวียดมาจักขั้นสองขั้น นี่พี่น้อง คุณนะจอดรออยู่แมนเบิดเลยพี่น้อง เวียดนามมารับซื้ออยู่ทางตลาด โคกเจริญ อำเภอสว่าง ซื้อทั้งงัวทั้งควายพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าก็ได้หลายอยู่เด้แมนเบิดเลย เขาเจ้ายังบ่เอาขึ้นรถอยู่ ควายอยู่ในนี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือเวียดนามซื้อแล้วเบิดเลยพี่น้องกับในห่างทั้งมัน แผ่ คนไทยแน่เวียดแน่ก็ ผมว่า ขายดีอยู่ แต่ว่าราคาว่าอยากดีบันไดพี่น้อง เขาก็ห้องสูงอยู่ได้พี่น้องห้องเพื่อต่อแล้วเฮาต่อบ่เก่งก็ได้ซื้อของแพง แต่เฮาก็ต้องมาเบิ่งทาง YouTube เพราะว่าผมไปถ่ายเพิ่นต่อรองราคาตัวซ้ำนี่ซ้ำนี่เท่าใดก็เบิ่งเอาพี่น้องหรือเฮาสิขายกับ เบิ่งว่าซ้ำนี่ขายได้เท่าใดก็เบิ่งเอา เฮาก็จังเป็นผู้ที่หูจักแน่ตลาดแน่ถ้าเฮาบ่เบิ่งซะเลยบ่เฮาบ่ฮู้จักราคาบ่จักการซื้อการขายล่ะเวลาเฮาขายล่ะเสียเปรียบ ให้ห้อยเขาเจ้าก็ เฮาบ่ฮู้จักราคาเขาเจ้าก็กดเฮาคันเฮาฮู้จักราคาเขาเจ้าก็กดเฮาบ่ลง ก็มีประโยชน์อยู่พี่น้องสำหรับรายการก็ได้ เอาผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
นี่พอสามตัว
สามตัวแม่ลูกบ่
ครับ
โอ้
แม่กับลูกนี่นะ
สองแม่ลูกหนึ่ง
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
ครับ
สามตัวใหญ่ๆนี่บ่
แม่นครับแม่นี่แม่นั่นก็ลูกน้อยฮะ
โอ้ โอ้ลูกน้อยๆนี่เนาะแม่นี่แม่บ่แม่นบ่นี่
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะแม่นั่นแล้วก็แม่นี่นี่พี่น้อง นี่ตัวน้อยนี่ตัวหนึ่ง สามตัว เพิ่นว่าสามตัวสองหมื่นสองพันเนาะ ของห้อยแบงเบอร์เขาเบอร์ได้บ้านนี่ ศูนย์เก้าแปด หกห้าหก
ขายลุงเทตัวละพัน
เก้าเจ็ดแปดเจ็ดนั่นเด้อพี่น้องเด้อแม่หนึ่งนั่นนี่ก็นี่แม่นี่พี่น้องแล้วก็ลูกมัน นี่ราคา ผู้ใดสนใจโทรเข้ามา
รอดจากบาทก็รอดมาก
บ่บ่หลอดหามันสมอยู่
หลอดสี่พัน
ขาด
เศร้าสี่
มันขาด
จะได้สี่เพียงนี่บ่
เอาขาดกระเจผู้อื่นขาดน้ำมือวะ
ใครว่าจะขาดน้ำไปอีกจะซื้อ
โอ้ <laughs> เศร้าสี่
ที่มันขาดที่เพีย
มองขาย นี่พี่น้องแต่ว่าขายในตลาดได้เศร้าสี่เขาเจ้าพอจะให้รอดรอดสี่ นี่เบิ่งเอาโลดนี่สองหมื่นสี่พันราคาที่จะขายนี่แต่ว่ายังไม่ได้ขายอยู่ อันนี้แม่ลูก แม่ลูก ลูกเทิกหรือลูกแม่ล่ะ ลูกเทิกตัวนี้เนาะ โอ้แม่ลูก เอาไปเหรอเฮาบ่
ครับ
เท่าไหร่ราคาเพิ่น
สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าพันนี่เนาะ ลูกแรกบ้านี่
ลูกมั่งลูกสองตัวนะครับ
โอ้ลูกที่สองแล้วเนาะ ลูกสองแล้วพี่น้องอย่าหยันเด้อ โอ้ถ่ายบอกไง แม่ลูกสูงเท่าไหร่ฮะ
ที่ว่าร้อยสามสิบห้ายังบวก
ร้อยสามสิบห้าบวกบวกเพิ่นว่า ราคาอยู่ที่
ทำเมื่อหาครับ
สามหมื่นห้าพันราคาห้องเนาะต่อรองไรเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้าสี่เอาพี่น้องนี่ ควายเลี้ยงสายเลี้ยงพี่น้องเป็นแม่ลูก ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาไว้ไว้พี่น้อง ใครล่ะเจ้าเพิ่นเจ้าของไปใช่ล่ะ
นั่นละนั่นละ
โอ้นี่ได้เดียวกันเองเนาะเบอร์เดียวกันนี่โทรมาโหลดพี่น้องเจ้าบาทก่อนนี่
สองครับสิบสอง
หมื่นสอง โอ้ด่าคนต้นอยู่พี่น้อง เป็นเตเลี้ยงนี่เหรอ คุณนะพี่น้องขึ้นว่าสิบสองราคาห้องเนาะต่อได้อีกเด้อพี่น้องเด้อนี่ มาเสือรุ่นน้อยๆไปเลี้ยงพี่น้องมันยังบ่ได้ใส่ทุนหลายนี่ นี่โทรเขามาโหลดนี่พี่น้องโทรเบอร์เมื่อกี้นี่ละโทรมาเบอร์เดียวกันนั่นละพี่น้อง บ่
โอ้ยเขาเฒ่า
เผาอยู่บ่
ไปต่ำหมื่น
โอ้ให้ ให้จักพันละนี่
ไปเก้าพันห้า
จะได้เท่าไหร่บัด
ได้หมื่นห้าร้อย
โอ้อยากได้หมื่นห้าร้อยเขาไปให้เก้าพันห้า ยังเหลือบ่หลายตัวละ ก็บ่ขายรถ มันขาดติ เพิ่นว่าหมื่น หมื่นห้าร้อยว่ามันม่านบ่ท้องคือใหญ่แท้ เนาะ โอ้มันมีควายเถิกอยู่ ราคาจากได้เด้อพี่น้องเด้อหมื่นห้าร้อย ราคา ห้องไว้ซื้อๆดอกพี่น้องราคานี่ยังติดต่อได้อยู่ต่อได้หลักร้อยหรือหลักพันเหรอ หลักร้อยเนาะห้อยจันทร์พี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ด
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเอาพี่น้องผู้ใดอยากได้โทรเข้ามา เจ้าเอาบดเหรอพี่น้องฟังกันเลย ควายเหลืองผู้ใดนี่ เสื้อขาดได้เนี่ยบ่ได้เงินเขาเจ้ามันขาด เขาเจ้าบ่เห็นควายเขาเจ้าบ่จ่ายเงินเด้ เอาไปบ้านไว้นี่มันเสือกมันขาดนี่ มันจิจับได้บ่ล่ะ โอ้เปลี่ยนไรเขาคอกคนแล้วจักบาทบักเทิกนี่ขายเขาเจ้า
ขายได้กันครับอีกตัวเมียอีกตัวหนึ่ง
โอ้ขายให้เวียดบ่
เนี่ย
โอ้ ไปไปลัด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 ขึ้นรถรถ พี่น้องมันซื้อไว้สีเหลือง นั่นละมันมาใส่กันรถ มัดคู่กันนะ นี่พี่น้องรถเวียดนามมันล่อขึ้นรถอยู่ ที่ตัวอ้วนเขาจะเอาซื้อ เขาจะเอาใส่อ้วนอ้วนพี่น้อง หอยเวียด แมน มันแมนบ่ล่ะแมนเจ้าของมันบ่ล่ะ หลงเจ้าเด้อสีนี่อีกเจ้าหนึ่งต่างหากนี่พี่น้องนี่ สีชมพูนี่เจ้าหนึ่ง อันนี้ก็สีเหลืองก็เจ้าหนึ่งพี่น้องเจ้าหนึ่งสีเหลือง มีสีแดงอยู่เด้พี่น้อง มีสีแดงมีสีขาวอีก นี่ก็สีแดงนี่สีขาวนี่อีกเจ้าหนึ่งพี่น้อง นี่เขาเจ้าเสื้อบดละ มันมา นี่ นี่สีขาวเขาเจ้าก็เสื้อเอา มันหลายเจ้าเขาเจ้าก็โพนคนละสีไผสีมัน มันมีสีแดงสีชมพู สีขาว สีเหลืองพี่น้องหลายสีอยู่ นี่เขาเจ้าอย่ามันลงกันเขาเจ้าก็โพนไผโพนมัน แต่ว่าอยู่ในนี่เขาเจ้าซื้อเอา เกือบเบิดเลยพี่น้องแปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาเจ้าซื้อนี่นี่ซื้อเบิดแล้วนี่ เหลือบ่หลายได้พี่น้องนี่หลายๆเพียงคือบ่ถามราคาปฏิว่าพี่น้องเขาเจ้าซื้อไปเบิดแล้ว นี่ แต่ว่าหากผู้ใดที่เขามาซื้อควายนั่นต้องมาแต่เด็กได้พี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าในห้างเขาเจ้ามาหลายซื้อหลายเฮาเจ้าเฮาสิซื้อไปเลี้ยงเขามาสายๆแล้วบ่ทันเด้ คือผู้ใดอยากได้ลูกมันเขาเจ้าบ่เอาลูกไปเขาเจ้าซื้อแล้วเขาเจ้าสิขาย แยกลูกขายมันดักมาดักเอาพี่น้องมาลาดซื้ออยู่ตลาดนี่แหละ สำหรับผู้ใดจะได้ลูกมัน ตูงาขายแล้วป่ะเจ้า
บัวบัว
ห่างค่ำให้เพิ่นหลายไปเลยล่ะห่างค่ำ
สามพันในสามพัน
สามพัน
สิบสาม
สิบสามแม่ลูกบ่
สามพันห้า
แม่ลูกบ่ จะได้จักบาทเจ้าบาทนี่
ตาสองล้อห้าพันหาร
โอ้สิบห้าห้าร้อยเพิ่นให้สิบสามแล้วเอามันใกล้กันละตัวนี้
สามห้าร้อย
สิบสาม ต่อไทยกัน นี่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 แม่ลูก สิบสามห้าร้อยว่าสัน ห่างค่ำให้สิบสามห้าร้อยแล้วเพิ่นจะได้สิบห้าห้าร้อยบาทนี่ นี่ เชื่อลูกมันนี่เนาะ มันสิรอดบ่ซ้ำนี่
อันนั้นบาลูกขวาเขาบอกไปมก
โอ้ นี่พี่น้อง คนยังต่อราคากันอยู่ บ่ฮอดหมื่นว่าซั่น ฟังหกพันนี่บ่ หรือเจ็ดพัน บ่ฮอดหมื่นเนาะ โอ้เก้าพันเพิ่นว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอีกต่างหาก นี่บ่ มันใหญ่บ่นี่ โอ้เอาไปคั่วเอาไปเผากิน ตัวพุ่น สามพัน โอ้นี่สองพันหาเพิ่นซื้อพี่น้องนี่นี่เฮา ผู้ใดอยากได้มาหาเลือกซื้อเอาเขาเจ้าสิแยกแม่แยกลูกนี่ สองพันหาอันนี้เด้นี่ เอาตัวนี้คือแพงกว่าตัวนั้น
เพราะตัวนี้มันดีกว่าตัวนี้
โอ้ตัวนี้สามพันสอง หลายงวควายน้อยรุ่นนี่เนาะ โอ้นี่พี่น้อง เป็นควายแม่เด้นี่มันรอดบ่นี่ เนาะ ให้มันขายต่อได้บ่ขายจักบาทนี่ โอ้สามพันห้าบ่ต้นมันนั่น
ขายอยู่สามพันเจ็ดร้อย
สามพันเจ็ดร้อยก็ขายเนาะโทรมาหาห่างสองตัวโทรมาหาห่างวินเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งเก้าหนึ่ง
สองหนึ่งเก้าหนึ่ง
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
จวดเลยเด้อ
จวดเลยพี่น้องเด้อนี่เพิ่นว่า สามพันเจ็ดก็ขายว่าซั่นเอากำไรสองร้อย
แม่แลนน้ำผู้เบา
เนาะแม่ไปเวียดนามพี่น้อง
แลนน้ำผู้เบาเวียดนาม
เป็นตัวแม่เพิ่นว่ารอดอยู่ตัวนี้นั่น
รอดรอด
รอดเนาะมันใหญ่เติบแล้วเขามันยาวแล้วพี่น้อง
มันดีเลยล่ะ
เนาะสามพันกว่าบาทเนาะบ่ฮอดสี่พันเนาะ
แขนมันสั้น
ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาพี่น้อง สามพันห้าเพิ่นจะได้ห้าพัน ขายรถตาขายรถสามพันล่ะ เพิ่นเพิ่นให้สามพันห้าละแม่ลูกนี่ นี่ ผู้เฒ่า เขาเราเก่าอยู่ ห้อยเน่าจักบาทแม่นางนี่จักบาทนี่
ว่าห้องเก้าพันห้าแต่ว่าหมองขายมันมีอยู่
โอ้ห้องไว้เก้าพันห้า มองขายนี่บ้าง ราคาขายบ่แพงหรอกเนาะ เจ็ดพันก็สิขายได้เพิ่นว่า แม่สาวด้วยพี่น้อง
ห้าพันหกพัน
โอ้เขาให้ห้าพันล่ะ
หกพันอยู่นะขายบ่ได้
โอ้แต่ว่าเจ็ดพันนี่สิขายเป็นบ่
มันต้องตัวต้องเสีย
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าเจ็ดพันเจ็ด
ไอ้เติบแล้วมีเข้าเลย
เจ็ดพันหกหกพันขายบ่นี่
บ่ได้
บ่ได้ขาย เจ็ดพันนี่ขายเนาะ
ขายอยู่
นี่พี่น้องเจ็ดพัน
สองร้อย
แม่นางใครมีเงินเจ็ดพันแล้วมาซื้อไปเลี้ยง เป็นควายแม่เด้อพี่น้องนี่
แม่คนแม่เลี้ยงไงให้
เจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อแม่นางสีเหลืองอุยหุยของหอยเน่าเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่สองแปดสาม
สี่สองแปดสาม
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้องไว้เก้าพันบัตรขายขายเจ็ดพันนี่หอยเน่าโทรมาไวๆได้อพี่น้องเด้อ
โทรน้ำอยู่เด้อ
เนาะโทรไวๆเด้
ฮอดบ้านคือเขา
แต่ว่าส่งบ่นี่
บ่มีราคาส่ง
โอ้ราคาเนี่ยบ่ได้ส่งให้มาเอาเองเจ็ดพันนั่น แต่เพิ่นให้หกพันแล้วเพิ่นบ่ขายเพิ่นว่าเจ็ดพันน่ะขายพี่น้องโทรมา
เท่ากับตัวละแปดเก้าพันขายเออนั่นล่ะ ลุงแล้ว โทรน้ำทุน
โทรนะเบิ่นๆเยอะแล้วว่าเขาจะโทรน้ำจังหน่อยว่าซั่น
หกพันร้อย
อืมผู้ใดเขาเจ้าให้หกพัน เขาเจ้าว่า เนี่ยพี่น้องก็พอซื้ออยู่ดิเจ็ดพันเนาะ สำหรับผู้เฮาเริ่มต้นใหม่ๆซื้อแม่งสิไปจักหกหาสี่หาแม่นี่พี่น้องมันรอดตายแล้วรุ่นมันมันมันปลานมเลย เอาไปเลี้ยงไว้ยักปีสองปีนี่ก็ เป็นเงินได้พี่น้อง พอมันถือถ้าเขาถือซื้อตอนนี้มันถือนี่ ถ้าเวลามันใหญ่ขึ้นมามันก็มีมันก็มีกำไรในตัวมันมันได้ลูกให้มีกำไรอีก บ่มีขาดทุนซื้อซื้อรุ่นนี่ว่าขาดทุนพี่น้อง เจ็ดพันร้อยเจ็ดพันมันก็ขายเป็นว่าว่าร้อยนึง
ห้าร้อยเด้อ ห้าร้อยเด้อ
ไหนตัวไหน
ว่าได้ยังไงเอาให้หกพัน เขาเอาแล้ว เอาแล้วแฟนดิไปเอา
ไปพี่น้อง เนาะบ่ได้ยากถามสองคำมันเอาโลดหมื่นหนึ่งเพิ่นขายพี่น้อง โอ้ ควายมันก็ไข่อยู่งามอยู่พี่น้อง ซื้อบ่ได้ซื้อยากเพิ่นมาหาเพิ่นซื้อเอาโลดหมื่นหนึ่งนี่นี่มาหาซื้อเอาจังซี่พี่น้อง หาเลือกกับตัวงามโลดเพราะว่าเขาเจ้าบ่เอาไปเวียด เขาเจ้าซื้อแต่แม่มันลูกเขาเจ้าบ่เอาเขาก็ซื้อเอาไป
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญพุ่นพุ่นหมื่นเดียวพี่น้อง รถแจ้น ควายเวียดนามพี่น้อง รถคนไทยนี่แหละแต่ว่าแกให้เวียดนาม เมื่อนี้เวียดนามมาซื้ออยู่ทางอันตลาด โคกเจริญอำเภอสว่างพี่น้อง ทึ่ง ควายทึ่งว่าเต็มกองเต็มรถเลยพี่น้อง ไปเลยพี่น้องมื้อนี้เวียดเขาหลายคันอยู่ได้มื้อนี้ เวียดเขาสองสามคันบ่ได้พี่น้องตลาดโคกเจริญ เวียดนามมารับซื้อให้ ตลอดพี่น้องมารับซื้อทุกนัดนั่นแหละ